อันนี้มันเชื่อมไปทางข้างนอกได้ด้วยใช่ไหมอันเนี้ย
ถ้าเป็น Wi-Fi ถึงเดินไปได้เลยครับ
เดินทั้งตึกได้เลยไหมขึ้นข้างบนได้ไหม
เราลอง ไม่ได้พี่ มาแล้ว
มาโอ้โหนี่จะบอกให้เลยเพื่อนๆใครดูไลฟ์นี้นะ ท่านได้เห็นเหรียญครูบาเศรษฐีแสนล้านก่อนใครเลยนี่ ทองคำพึ่งโรงงานพึ่งมาส่งให้ผมเมื่อกี้เนี่ย เมื่อสักประมาณ20 นาทีที่แล้วท่านจะได้เห็นเป็น นะครับคนแรกๆของ ประเทศนี้คนแรกๆของโลกใบนี้ดีกว่า บอกประเทศนี้ มันดูเล็กไปนิดนึง มาครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ด้วยนะกดไลค์กดแชร์นะครับไลฟ์นี้ด้วยนะ เพราะผมบอกให้เลยว่านี่ถ้าคุณได้ดูไลฟ์นี้นะคุณจะเห็นทุกอย่างเลย มาแล้วนี่โอ้โห ผมบอกให้โคตรสวยหยาดเยิ้มมาบอกให้เลยหยาดเยิ้ม หยาดเยิ้มจริงๆ นี่ เดี๋ยวให้ดู สุดยอดสุดยอดสุดจริงๆสุดติ่งกระดิ่งแมวผมบอกเลยสุดติ่งกระดิ่งแมว นะครับ นี่ เอามา อ่ะดูเลยดีกว่ามาเดี๋ยวจะหาว่าโม้ เดี๋ยวจะหาว่าโม้ นี่แล้วนี่นะเป็นเหรียญนี้เป็นเหรียญลุ้นโชคนะ นี่เหรียญนี้เป็นเหรียญลุ้นโชค เดี๋ยวผมให้ดูเหรียญลุ้นโชคก่อน เหรียญเนี้ยผมจะบอกความสำคัญให้ เหรียญลุ้นโชคเนี่ย ความสำคัญคืออะไรคุณรู้ไหม ความสำคัญคือ เหรียญลุ้นโชคเนี่ย ทำแค่10 เหรียญ ผมสร้างลุ้นโชคเนี่ยลังหนึ่ง25,000นะครับที่เราจองกันเนี่ยลุ้นโชคก็คือไอ้ลังสีน้ำเงินน่ะ ลังหนึ่ง25,000ครับแต่คุณจะได้ ในลุ้นโชคเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาจับเบอร์ว่าผมจะเอาเหรียญอะไรมาเป็นตัวจับเบอร์ว่าคุณจะได้เหรียญทองคำแบบนี้นี่ นะครับเหรียญนี้นะครับนี่เป็นเหรียญแบบพิเศษนี่อันนี้นะ เดี๋ยวให้ดู โอ้โหโคตรสวยอะบอกให้อันนี้ให้ดูเหรียญลุ้นโชคก่อนนะ นี่คุณดูนะ โอ้โหคุณดูดิ นี่ดูดิแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ โอ้โหคุณดูดิ หยาดเยิ้มไหมอะ โอ้โหแล้วนี่ตอกโค้ดนะตอกโค้ด9ตัวนะนี่ฝักข้างหน้า เท่าไหร่วะเนี่ยข้างหน้า1ตัว2ตัวไหนอีกวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะหาไม่เจอแล้วผมก็เพิ่งได้ดูเหมือนกันเนี่ย ด้านหลังเหรอด้านหลังนี่โอ้โหมี โอ้โหดูดิโค้ดเต็มเลยเนี่ยดูอันนี้เบอร์5 ดูดิ นี่แล้วตรงกลางนะเดี๋ยวเว้นที่ไว้ให้ครูบาท่านจาร นี่ มันเด็ดตรงนี้แหละนี่10 เหรียญในโลกใบนี้นี่ทองคำที่คุณจะได้ลุ้นโชคนะทุกคนที่จองลุ้นโชคไว้เนี่ยท่านมีสิทธินะ แล้วนี่อันนี้ นี่ อันนี้ นี่เหรียญทองคำกรรมการอุปถัมภ์นะ เนี่ยเสร็จมาแล้วดูดิ คุณดูดิ นี่42 ชุดนะครับพิมพ์นี้42 เหรียญนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีพิมพ์อื่นอีกเดี๋ยวผมเปิดเหรียญนี้ให้ดูเหรียญนี้เบอร์อะไรเบอร์42เปิดดูเหรียญเบอร์42ก่อนนี่42นะ42 เหรียญ คนถามว่าทำไมต้องสร้าง42 ชุดเพราะว่า ครูบาท่านเนี่ยมีอายุปีนี้เนี่ยท่าน41นะครับ41นะครับอายุมงคลนะ41ก็สร้างเพิ่มไปตามกำลังของเขาเรียกว่าตามที่เขาทำกันต่อๆมานะโอ้โหแล้วดูคุณดูความสวยดิ โอ้คุณดูความสวยดิผมไม่ต้องบอกนะว่าสวยขนาดไหนอ่ะผมไม่ต้องบรรยายนะ และ42 เหรียญเนี่ยมีเจ้าของแล้วทุกคนนะคนที่จองไว้นะครับ ท่านที่จองไว้นี่มีเจ้าของแล้วทุกคนนะครับ โอ้โหเป็นไงแล้วยาร้อนนะครับดูความละเอียดนี่ไง ที่ผมบอกว่าทำไมช้า ถามว่าทำไมช้าคุณดูดิ คุณดูความละเอียดดิคุณดูยาที่ลงดิ โอ้โหนี่ยาร้อนนะครับ ยาร้อนนะครับ โอ้โหสุดติ่งกิงกล่องแก้วจริงๆนี่ต่อโค้ดครับนี่เบอร์42นี่เห็นไหม โค้ดนะครับมีโค้ดแล้วก็เบอร์42เห็นไหม แล้วเป็นโค้ดแกะนะโค้ดตอกนะครับไม่ต้องคิดทำปลอมนะครับ ไม่ต้องคิดนะโค้ด3ตัวนะ โค้ด3ตัวนะ โอ้โหคุณดูดิ คุณดูดิ สุดติ่งไหมล่ะ สุดติ่งไหมล่ะเหรียญนั่งพานนะเหรียญเรียกว่าทรงรวยพันล้านนะครับทรงรวยพันล้านนะครับ นะครับเอาไปยังไงวะเนี่ย แป๊บนึงเอ้ยแล้วเขาใส่ยังไงวะเนี่ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะให้ดูอีกอันอื่นอีกนะครับเผื่อเพื่อนๆเนี่ย เข้ามาดูเนี่ยจะได้เห็นเลยว่าเฮ้ย โอ้โห สุดจริงๆนะนี่ แล้วดูตรงนี้ อันนี้คือเหรียญฝังเพชร โอ้โหคุณดูดิ นี่คุณดูดิ นี่คุณดูดิ โอ้โหนี่เหรียญเศรษฐีฝังเพชร นี่ดูดิ คุณดูดิ คุณดูนี่เนี่ยเสร็จหมดแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย โอ้โหดูดิเนี่ยโอ้โหดู เดี๋ยวพาไปดูอีกนี่ เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูนี้นะ ชุดนี้เป็นชุดที่ผมจะเอาเขาเรียกว่าเหรียญลองพิมพ์นะครับ ชุดนี้เป็นลองพิมพ์ ชุดลองพิมพ์นะ ดูชุดลองพิมพ์ที่ทำมาทีแรกเนี่ย ก็ไม่หลอมนะผมเนี่ยโอ้โหดูลายธงชาติดิ อันเนี้ย โอ้โหทุกอย่างเลยคุณดูดิ คุณดูดิดู สวย สวยถามใจเธอดูเอ้ยทำไมเห็นไหม คุณดูความสวยดิ นี่เป็นอันนี้เป็นอะไรเนื้ออะไรวะเนี่ยอาบาก้า นี่ขนาดเนื้อล่างนะอันนี้เป็นลองพิมพ์เห็นไหมจะยิงเลเซอร์ไว้ว่าเป็นลองพิมพ์ครับ พิเศษลองพิมพ์นะเป็นพิเศษนะเป็นชุดพิเศษนะที่ลองพิมพ์นะผมไม่หลอมนะ เป็นเหรียญตัวอย่างที่ก่อนที่เราจะทำตัวจริงเนี่ยเราจะต้องทำลองพิมพ์ก่อนนะครับ คุณดูสิ คุณดูสิ โอ้โหนี่ ลายธงชาติ โอ้โห นี่ขนาดเนื้อล่างนะครับเนื้อธรรมดานะ นี่แล้วผมให้ดูอันนี้ผมชอบมาก อันนี้อยู่ในลุ้นโชคนะชุดเหรียญนี้อยู่ในลุ้นโชคด้วยนะนี่ในลุ้นโชคก็มีเหรียญนี้ด้วยนะครับนี่เหรียญลุ้นโชคนะครับ นี่เงินหน้าทองอันนี้หน้ากากทองคำนะครับ หน้ากากทองคำนะเห็นไหมโอ้โหคุณดูสิ คุณดูสิ ดูสวยไหมล่ะสวยไหมล่ะ สวยไม่สวยเนี่ย คำตอบอยู่ที่เหรียญเลยผมบอกให้ คำตอบอยู่ที่ของที่คุณเห็นเลยว่าสวยไหมนะครับ อะไรของมันเนี่ย มาเดี๋ยวผมให้ดูค่อยๆไล่ดูนะใจเย็นนะ มีอีกเพียบเลยมีอีกโหย คุณเข้ามาดูไลฟ์นี้นะ โคตรคุ้มเอาสวยจริงๆครับเนี่ยสวยจริงๆนี่แล้วดูอันนี้นะ นี่อันนี้เขาเรียกว่าอัปปาก้า ซาตินนี่ อัปปาก้าซาตินครับอันนี้อยู่ในกรรมการเล็กนะ อัปปาก้าซาตินคุณดูดิ ดูดิ นี่เดี๋ยวผมหยิบเหรียญนี้ให้ดูแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆแป๊บใจเย็นนะ นี่คือปากกาซาตินเดี๋ยวผมหยิบเหรียญนี้ให้ดู อัปปาก้าซาตินนะผมได้ต้นแบบมาจากเหรียญนี้ครับ ผมได้ต้นแบบมาจากเหรียญนี้ก็คือเหรียญครูบาอริยชาติครูบาศรีวิชัย อันนี้เป็นเงินลงยาเนี่ยอย่างเงี้ยเหรียญ3 ล้านนะ3 ล้านกว่านะครับเหรียญเนี้ย3 ล้านกว่าแล้วคุณดูอันนี้ดิ คุณดูอันนี้สิ โอ้โหคุณดูสิ ดูดิ ไม่ได้แตกต่างกันเลย นะไม่ได้แตกต่างกันเลย ดูดิแตกต่างกันที่คนเราหลวงพ่อเท่านั้น ด้านซ้ายเป็นครูบาศรีวิชัยแบบนี้ เหรียญหนึ่งหลายล้านนี่ด้านนี้เป็น ครูบาอริยชาติเศรษฐีแสนล้านกรรมการและด้านหลังนะ เนี่ยผมเว้นที่ไว้นะถ้าวันหนึ่งคุณพกไปแล้วให้ ถ้าคุณเจอท่านทุนเมตตาให้ท่านได้จานให้ก็ได้นะครับอันนี้ เห็นไหม เนี่ยอัปปากาซาตินนี่อยู่ในชุดกรรมการเล็กที่เปิดจองชุดละเท่าไหร่ล่ะชุดละหมื่นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะชุดละหมื่นมั้งอันเนี้ย เห็นไหม นี่คือ เฮ้ยผมบอกให้สุดนะ ชุดนี้สุดนะผมบอกให้เลย สุดเลยสุดเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมพาเดินดูหลายหลายชิ้นนะครับ แล้วคุณดูนะนี่ มีแต่ละอันเนี่ยนี่อันนี้ทองคำอันนี้ทองทิพย์อันนี้ทองทิพย์ นะครับโอ้โหดูเศรษฐีนี่ดูดิ โอ้โหนี่ดูอัปปาก้าลงยานี่ โอ้โหดูดิ ดูดิ สวยโคตรอ่ะ นี่ดูเงินลงยานี่ดูเงินลงยา โอ้โหสวยโคตรอ่ะ แล้วผมบอกเลยนะใครจองแล้วเนี่ยใครจองเนี่ยคุณได้ของแน่นอนนะครับ และใครที่จองแล้วไม่โอนเงินนะหรือว่า ศูนย์จองไม่ว่าจะศูนย์ไหนก็แล้วแต่นะ ที่โหยอดไว้โอนเงินไม่ครบเนี่ยพอเสกเสร็จแล้วเนี่ยจะมาบอกให้ของขึ้นแล้วจะมาบอกให้ผม จองไว้แต่ผมนู่นผมจองตะ ผมให้ของเฉพาะคุณที่จ่ายเงินมานะ คุณจะมาบอกว่าเฮ้ยผมได้ต้องไอ้เมียนั้นเพิ่มอันนี้เพิ่มผมไม่ให้นะบอกก่อนนะครับ ผมจะให้เฉพาะคนจ่ายเงินแล้วนะ ไอ้พวกโหยอดไปเฉยๆแล้วบอกโอ้โหรอของขึ้นแล้วจะมาจ่ายเงินนี้อย่ามาคุยกับผมนะครับผมไม่เอานะครับ ผมบอกเลยนะ ผมชัดเจนนะผมตรงไปตรงมาผมชัดเจนนะ คุณดูดิโหเหรียญเศรษฐีเนี่ย ทองแดงนะเนี่ย โอ้โหคุณดูดิ นี่เศรษฐีทองแดงนี่ เศรษฐีทองแดงนี่คุณดูทองแดงดิ โอ้โห เป็นไงเป็นไง ดูนะเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกเรียงกันอยู่อีกชุดหนึ่ง นะครับไปเดี๋ยวพาไปดูนะ พาไปดูนะเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนะ นี่ไป ไม่รู้ภาพขาดหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่ โอ้โหคุณดูดิ นี่คุณดู โอ้โหนี่ สวยไหมอ่ะสวยไหมอ่ะคุณลองคิดดิอ่ะ ผมถามตรงๆอ่ะไม่ต้องอวยกันอ่ะสวยไหมล่ะ สวยไหมครับสวยไหมสวยไหมครับเนี่ยที่แพ็คอยู่ในสวยไหมครับ นะ ตากูถามพระ <laughs> โอเคสวยไหมสวยไหม โอ้โหเป็นไง คุณดูดิ ดูดิ นี่ไงเป็นไงนี่เม็ดแตงใช่ไหม
ไม่แต่ง
โอ้โหคุณดูดินี่เม็ดแตง ใครจองเม็ดใครจองไว้นะเม็ดแตงเนี่ย โคตรอลังผมบอกให้เลยผมบอกให้เลยว่าโคตรอลังของจริง นี่ เอาเฮ้ยแล้วเขาตอกโค้ดตรงไหนวะ
ออกข้างในตรงนี้ไม่ต้องส่อง
ตอกตรงไหนวะ
ออกข้างในตรงนี้
อ๋อตอกพื้นเหรอ
ครับ
อ๋อตอกในโรงยาเหรอ
อย่า
โอ้โหตอกได้เนียนมากตอกโรงยา นี่โอ้โหนี่ แล้วเหรียญนี้เป็นเหรียญนี่ นี่เหรียญนี้เหรียญนกยุง รวยรวยรวย42896395เลขชุด นี่42896395เป็นเหรียญโภคทรัพย์นี่โคตรสวย บอกเลยว่าโคตรสวย ผมชอบเศรษฐีมากนี่เหรียญเศรษฐีมากนี่เศรษฐีเป็นลงยาสีเขียวนะ สีเขียวจนเหนียวซับ เป็นไง เฮ้ยนี่ บอกเลยนะใคร ได้จองชุดนี้นะ โคตรตะล่าแห่งความคุ้มผมบอกเลย นี่โอ้โหดูนี่นี่แล้วชุดฝั่งเพชรนะนี่เดี๋ยวเปิดให้ดู เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ นี่ชุดฝั่งเพชรนี่ ชุดฝั่งเพชรนี่ โอ้โหดูดิ ดูดิ นี่ทองคำล้วนๆนะครับอันนี้ทองคำล้วนๆนะครับ โอ้โหคุณดูฝั่งเพชรดิ ฝังไปได้ไงเนี่ย ดูดิ ดูดิดูดิอ่ะผมให้ดูจริงๆนี่นะโอ้โหคุณดูดิ ฝังได้ไงเนี่ยอย่างเงี้ย โคตรอลังอ่ะ โคตรฟินเลยบอกให้นะครับ สุดยอดนะสวยจริงๆนี่แล้วดูหน้ากากทองนะ อันนี้เป็นเงินหน้ากากทอง ให้คุณดูโอ้โหดูดิ เศรษฐีเงินหน้ากากทองอันนี้ลองพิมพ์ นี่ โอ้โหเป็นไง เป็นไง จริงผมบอกให้ใครไม่จองรองไม่ทันนะ บอกเลยบอกเลย แล้วอย่ามาบอกว่ารู้งี้นะรู้งี้ไม่เอานะครับรู้นี้ไม่เอา นะครับ นะครับ เนี่ยสุดยอดทุกเหรียญเลยนะครับผมบอกเลยว่า วันที่5นี้นะครับวันที่5นี้มีการ มหาพุทธาภิเษกนะครับมหาพุทธาภิเษกที่ วิหารพระแสงแก้วนะครับวัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับที่อำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายนะครับในงานเนี่ยมีแจก เม็ดแตงล้านนา 3,000 เม็ด 3,000 องค์ก็สามารถไปรับได้หน้างานหลังจากเสร็จพิธีเนาะแล้วก็งานบุญครั้งนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของมหาบุญที่ยิ่งใหญ่ผมต้องการผมมีความปรารถนาและผมก็ได้บอกครูบานะครับแล้วครูบาท่านก็ยินดีมากท่านบอกว่า ผมอยากจะสร้างผมอยากจะแจกรถพยาบาลให้กู้ชีพกู้ภัยให้หน่วยงานสาธารณกุศลเนี่ยทั้งจังหวัดทั้งประเทศไม่ใช่ว่าไม่ทั้งจังหวัดทั้งประเทศเนี่ย100 คันผมเริ่มต้นแจกเนี่ยครับ2 คันแรกก่อน นะครับ2 คันแรกเนี่ยก็คันหนึ่ง2 ล้านกว่าบาทนะครับ2 ล้านประมาณ2 ล้าน 5 2 คันแรกประมาณ5 ล้านแล้วคุณรู้ไหมครับถ้าแจก100 คันต้องใช้เงินอย่างน้อย250 ล้านผมจะแจกองค์กรสาธารณกุศลนะที่ทำงานจริงๆนะในพื้นที่ นะครับผมจะบอกเลยว่าผมตั้งใจไว้นะครับแล้วก็ตั้งใจที่จะทำสร้างพระสร้างบารมีให้ครูบาเนี่ยเพื่อจะทำสาธารณประโยชน์ให้เกิดกับประเทศที่สูงที่สุดเยอะที่สุดนะครับแล้วก็ต้องบอกเพื่อนๆสมาชิกนะ ว่างานนี้เนี่ยเป็นงานบุญมหาบุญที่ยิ่งใหญ่จริงๆใครได้จองไว้เนี่ยคุณบอกเลยผมบอกเลยว่าโอ้โหโคตรโคตรโชคดีแล้วเราได้ทำบุญร่วมกันเนาะได้มาเจอกันได้มีบุญต่อกันเนาะมีบุญวาสนาต่อกันและผมเชื่อว่าถ้าใครได้รับพระแล้วนะคุณจะต้องเวลาคุณจะปล่อยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ผมกล้าพูดว่าคุณจะมีความรู้สึกเสียดายแน่นอนนะครับลุ้นโชคเนี่ย10 เหรียญนะครับเขาลุ้นโชคเขาแจกกันกี่เหรียญไม่รู้ผมแจก10 เหรียญผมทำมาแล้ว10 เหรียญนี่ ลุ้นโชคเนี่ย10 เหรียญ ลุ้นโชคก็จะเป็นหลังเรียบนะครับใครที่จองลุ้นโชคไว้ท่านมีโอกาสได้ทองคำนะผมจะเอาเหรียญในลังนั่นแหละเบอร์ในลังนั่นแหละมาจับลุ้นโชค10 เหรียญนะครับหลังจากปลุกเสกเสร็จแล้วนะครับแล้วก็แจกของจนหมดแล้วนะครับประมาณ ช่วงเมษาผมจะจับลุ้นโชคท่านถือเหรียญดีๆนะครับมีนาเมษาหลังจากนี้หลังจากปลุกเสกประมาณ1 เดือน30 วันนะผมจะมาจับลุ้นโชคให้ท่านได้ลุ้นด้วยว่าเหรียญนี้ ใครจะได้ไป10 เหรียญนี้ใครจะได้บ้างนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์รายละเอียดให้ฟังครั้งต่อไปนะครับเดี๋ยวบรรยากาศการปลุกเสกพิธีอธิษฐานจิตเนี่ย เสกเดียวไม่มีมวลสารใดเป็นของครูบาอริยชาติล้วนๆเดี๋ยววันที่5ผมจะไลฟ์ช่วง ตี 5:55 นะครับช่วงเช้านะผมต้องบอกก่อนเพราะว่าครูบาท่านบอกว่าเอ้ยวันนั้นเป็นวันเสาร์5 เปิดเริ่มจุดเทียนชัยตี 5 005.55 จนถึง 6:59 นะครับ 6:59 เป็นฤกษ์โอ้โหเป็นราชาฤกษ์เป็นวันธงชัยเป็นราชาฤกษ์เป็นฤกษ์ที่ดีมากนะครับในวันนั้นนะแล้วต้องบอกเลยว่า เป็นที่สุดนะไม่เคยมีใครที่จะเสกพระแบบนี้นี่เป็นพิธีกรรมแบบล้านนาจริงๆผมมีความเชื่อแบบนั้นเพราะว่าเสกจนตะวันขึ้นคุณไม่มีวันลงเสกให้ขึ้นอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพื่อนๆครับ รอครับอีกไม่กี่วันท่านก็จะได้รับวัตถุมงคลที่เป็นมงคลนี้แล้วและผมบอกเลยที่สุดของที่สุดนะเราไม่ต้องทักมานะว่ามีอีกไหมอะไรไหมไม่มีแล้วครับถ้าลองหาในกลุ่มในอะไรที่เขาจองเผื่อๆไว้เขาอาจจะมีแบ่งปันให้ท่านได้นะแล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาเปิดแบ่งปันนะผมก็มีของผมเดี๋ยวผมจะมาเปิดแบบ เป็นลุ้นละกันขายเป็นลุ้นเอาเนาะก็ผมจะมาลองเล่นบ้างอ่ะว่าง่ายๆเนาะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันวันนี้ผมโทนบางแคไปก่อนครับขอบคุณมากๆครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับแล้วใครจะไปงานก็วันที่5เจอกันครับวันที่5เจอกันวันที่5วันงานได้เลยนะครับวัดแสงแก้วโพธิญาณแม่สวยครับเชียงรายครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ